ระฆังแตกว่าซั่นได้ไงเออ สายาเพิ่น พัฒนาน้อยเสียงระฆังแตก ไปเทศใส่คันระฆังบ่แตกกับตู้แตกไม่ไง เออ เมื่อนี้พระได้มาอยู่โอนตำแหน่งแบ่งปันหน้าที่ อาตมาภาพรับตำแหน่งแสดงหน้าที่ของพระราชาหน้าที่หนึ่ง หน้าที่ที่สองรองลงไปก็หน้าที่ของนางพญามาขาว เออมณีอาตมาภาพรับสองหน้าที่ ใจค่ายสองกันเด้อ เออรับสองหน้าที่นะยายเนาะ <laughs> เอา ก่อนจะเข้าเรื่องเข้าเล่าสิขอภาพก่อนเนาะแม่เนาะจะสิเข้าใจเนาะทำความเข้าใจกับญาติกับโยมที่สารปฟังเรื่องนางพญามาขาวเรื่องเล่าเป็นมาจังใด จะขอย้อนกล่าวถึงเมืองพาราณสี ตกเป็นปีมา องค์พระราชานำผ้าเสนาอำมาตย์ ออกไปเที่ยวป่า หาลาด เนื้อเสือเอิกไล่แม่เนาะผู้ใดเคยฟังหมอลำ แต่อยู่ก่อนๆเนาะยายเนาะ พระราชาสิพระอำมาตย์ไปคั่วเนื้อ แต่เขาโดนเกาะป่าหาล่าเนื้อล่าสัตว์เนาะนะนะอันนี้คือกัน อาจารย์กล่าวถึงเมืองพาราณสีมีพระราชาองค์หนึ่งได้เสด็จประพาสป่าพระราชสัตว์เป็นกิจวัตรเสมอมาประมาณนั้นแม่เนาะ สักฤดูกาลนาแล้ง เป็นกับป้าเสนาอำมาตย์ไปเที่ยวหลงเที่ยวป่า พอเด็กเมื่อหนึ่งเพิ่นก็ไปแล้วเลยไป ฝูงหมาหมาแล่นออกก่อนคนเนาะ เสียงหมานั่นก็ไปเห่าหอนในเงาตะเคียนใหญ่ เออเงาตะเคียนใหญ่นี่ อ่า จะไปพ่อเด็กน้อยก่อนจะพ่อเด็กน้อยขอย้อนก้าวขึ้นสวงสวรรค์ก่อนเนาะแม่เนาะอาโจไปหันก่อน ย้อนก้าวถึงสวงสวรรค์อาสันดาวดึงนี่อาปินชาติลาไทยมิถิดาสองคนสวรรค์นั่งคำขาวนั่งคำไข่นะแม่ ตกอาวันฮอดวันเจ็ดกับละวันพระกับไล่สองนางเมเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์มาชมสวนนันทวันโน ในเมืองมนุษย์สาโลก ลงมาหลายครั้งต่อหลายครั้งพอดีพอดี ไปพบ ผู้บ่าวผู้หนึ่งมาแม่เนาะ นั่งคำไข่นั่งคำขาวเกิดมีความหักความหมักต่อ บุรุษผู้นั้น หลายครั้งต่อหลายที่ก็เลยตกลง ครั้งสุดท้ายได้ตกลงเป็นสู่เป็นแฟนกัน ในเมื่อเป็นสู่เป็นแฟนกันแล้วก็เพิ่งกับว่า มีความสังวาสต่อกัน นั่นแน่เนาะ ผู้จักบ่ละสังวาส นะ ข้าพเจ้าบ่สังวาสบ่ได้ลูกออกมาได้ย่ายแปลเอาเด้อไปนั่นเด้อ เออนั่นล่ะ มีความสังวาสต่อกัน ก็ดีหลายครั้งต่อหลายที่ ตกมาเมื่อหนึ่งย่านของนางคำขาวเสียงแม่เพราะละหอขึ้นสวงสวรรค์ไปบ่ได้เป็นได้แต่นั่งคำไข นั่งคำไขประกาศทูลพอปิ่นเท้าว่า เออพอปิ่นเท้าไปถามอ้าวพี่สาวเจ้าไปใส่ลาลูกลาวสั่นแต่นั่งคำขาวก็ไปขึ้นมา นั่งขึ้นมาบ่ได้เสด็จพอเอ้ยเพราะว่านั่งไม่สู่ไม่แฟนที่เมืองมนุษย์โลกแล้วสั่น พอเป็นเจ้าก็มีความโกรธแค้นลูกสาวเอ๊ลูกสาวนี่มาอยู่สวงสวรรค์สันฟ้า อ่าให้บ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อ อ่าบ่ได้กินเฮ็ดอ่าตำข้าวตำน้ำก็กินมนุษย์โลกอยู่สวรรค์กินตะของเจ็ดนั่งมีบ่มักดีเนาะว่าสั่นยาย ก็ดีพอเป็นเจ้าวงสั่นและขอสาบนางคำขาวให้เป็นนางบาขาวที่เนี่ย เออนางคำขาวเป็นธิดาได้ยายเป็น ธิดาที่ทรงสวรรค์คนนี้ หลังจากนั้นนางอยู่มาในป่าหิมพานต์นั่นมา ก็เริ่มท้องไข่ขึ้นมาในบาทเนี่ยท้องไข่ขึ้นมาเลยโอสาธุวัฒนาปรับเสียงให้ <laughs> เออท้องไข่ขึ้นมาแล้วโอ้พอดีสาธุสาธุสักนี่ละ นางก็เลยทำการคลอดออกมา ธรรมดาแล้ว เออ นั่งมาขาวกับตา ก็มนุษย์คนนั้นคลอดออกมาสิเป็นโลกอย่างใหญ่ลูกสิเกิดมาเป็นอย่าง เกิดเป็นม้าออกเพิ่มว่าเป็นหมาได้ยัย เป็นคน เพราะว่านางเป็นธิดาเนาะคลอดมาแล้วเป็นคนเป็นผู้หญิงสองคน นางก็เลยทำความเพียรเลี้ยงลูกเจ้าของเงาตะเคียนใหญ่ อ่าจนได้เมื่อหูเมื่อตาขึ้นมาได้เงาตะเคียนใหญ่เนาะอ่าเด็กน้อย เมื่อบัดนี้นางก็เลยไปอาหาอาหารมาสู่ลูกกิน บัดนี้โจตอนนี้ไปก่อนคอยยันกล่าวถึงโอราซากับอำมาตย์ แล้วก็ฝูงม้า ก็ออกนาก็เลยไปไปพ่อเอาตะเคียนใหญ่นั้นก็เลยเห่าหอนขึ้น องค์ราชาก็เลยใส่สนาอำมาตย์ไปซองเบิงไปพ่อเด็กหน่อย คนกันมองเอาตะเคียนใหญ่ใหญ่ เออพอดีองค์ราชาก็เลย ได้นั่งสองนั่งนั่นก็ไปไว้ในกลางปราสาทราชวัง ไปเลี้ยงไว้เป็นใหญ่เป็นสาวได้ย่ายบาทนี่ นิทานเนาะไปไว้เนาะ ใหญ่ไว้นะเกิดแล้วใหญ่ไว้เนาะ เออหลังจากอ่าสองอ่าหญิงได้ไปอยู่ปางภาษาราชวังอาตมาพระพุทธสามองค์ก็จะได้อ่าสวดสงสันธาจะเริ่มตอนนี้ไปเนาะแม่เนาะในท่านสมบทเนาะ บัดนี้จะขอย้อนกล่าวถึงอ่าถึงพระราชานะแม่เนาะ บัดนี้อาตมาภาพจะได้ดำเนินหน้าที่ของพระราชาสืบต่อไปปีในเจความว่า อติเตกิละนับไป อ่า อติเตกิละนานมาแล้วมีพระราชาองค์หนึ่งได้เสด็จประพาสป่าพระราชเป็นกิจวัตรเสมอมา ได้ไปพบกับพระอาสาวพงป่าจะซึ่งอภรณ์ซื่อสมบัติยังไม่มี ทั้งผู้พี่และผู้น้องผิวลำทองธรรมชาติงามผุดผาดเหมือนดารา จึงนำมาไว้ในปรางเมื่อสองนางเจริญไปคือตัวใหญ่ตามเวลา องค์ราชาจึงเรียกขานแม่ดงมารทั้งสองคนมาสืบค้นความเป็นไปว่าผู้ใดเป็นพ่อแม่ ให้รู้แน่ความเป็นจริงหญิงผู้อ่า พี่จึงอ่า จึงจริงว่า บัดนี้ย้อนกล่าวถึงอันองค์ราชาคนได้สักไลใจถามหญิงผู้น้องเนาะแม่เนาะ อ่าว่า จังไดน้องหลาเอ้ยมาอยู่ปังภาษาราชวังกลายฝ่าลาปีแล้ว พี่ก็สงสัยจริงสงสัยยิ่งนั่งเอ้ยพวกเจ้าเป็นลูกเต้าเราก่อผู้ใด คือบอกไม่ผู้ใดประกาศแล้วก็ตามหาพวกเจ้าจะเตือนน้องหลาพวกเจ้า พวกเจ้าเป็นลูกเต้าเราก่อผู้ใดสันได้หลบน้องหลา
ธรรมิกถาธรรมานุสนธิลำดับแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนา อาตมาภาพผู้ได้รับแล้วซึ่งหน้าที่ของลูกสาวของนางหมาขาวผู้เป็นพี่สาว บัดนี้เพื่อมาให้เป็นการเสียเวลาอาตมาภาพก็จะได้จับเอาสำเนาเข้าสำนวน ทวนบุพประโยคข้างต้นสืบต่อไปใจความว่าตังสุตวาเมื่อศรีกัลยา ผู้พี่สาวฟังเรื่องราวจากราชาเอ่ยวาจาตัดเรียกขาน องค์ภูบาลคงมีพ่อทูลเจตจึงเอ่ยขานนางก็จึงรีบแต่งเอากายี แล้วเดินมาที่บัลลังก์ทองทูลละอองฝ่าพระบาทพอได้โอกาสแล้วก็จึงทูลถามออกไปว่า เสด็จพี่เอ้ยมือนี้เมนปีนี้การยงอีนางน้าจึงเอิ้นเงีย ขอคุณนายเอ่ยอ่างจ๋าเว่าสู่ฟังเนี่ยพระเจ้าพี่เอิ้นมองฉันออกมาอย่างน้อ คือจังส้มสีแปลกๆต่างๆเนาะพระเจ้าค่ะเนาะ
เอาล่ะน้องนั่งผู้เจริญที่ไปเอิ่นเจ้ามามันนี่กระเบินไกลดอกน้องลา เพื่อว่าในตอนนี้นับตั้งแต่พี่เอาพวกเจ้ามาไว้ในปรังปราสาทราชวังพี่ก็สงสัยจริงสงสัยยิงสงสัยมากนั่งเอ้ยพวกเจ้าเป็นลูกเต้าเราก่อผู้ใดสนองหรือว่าอาจจะเรื่องกินอาหารวันข้าวมันแสบพอสมมติน้องลาพี่ว่าหั่นน่ะ
การอยู่ในเวียงในวังก็กินแซ่บกินนัวพระเจ้าพีตั้งแต่กี้แต่ก่อนมอมฉันกับน้องสาวก็อยู่ในป่าในดงกินแต่ของดิบของดาย คันมาบ้านเฮาบ้านไม่เงี้ยแต้มจังสิว้ายจะไปเฮ็ดอีหยังให้กินเนี่ยพระเจ้าพี่แอกินแล้วก็บ่อุ่นท้องอุ่นใส่
เออ โอ้ กินแล้วก็บ่แซ่บอุ่นท้องอุ่นใส่
แม่นนี่แต่ผัดตั้งแต่มันโลกให้ไม่แต้มก็ได้จะไปเฮ็ดอีหยัง
เอ๊ะ เออ เอาล่ะน้องล่ะเอ้ยเจ้านั่นโยโคกโยปลาเออจักว่าพวกเจ้ากินเอียงเนาะล่ะเนาะเออเคยกินที่ใดกลางโคกกลางป่าบัดนี้มาอยู่ในปรางปราสาทราชวังแล้ว พวกเจ้าก็กินเขาเสนาอำมาตย์ให้ได้กินกระบุญต้องอุ่นใส่วันเทียนน้องลา
จังสันละพระเจ้าค่ะมีอย่างอีกสิถามว่าพระเจ้าพี
เออ เออ่ อาบัดนี้ขันเจ้าว่ากินบ่แซ่บเจ้าไก่กินไปค่อยมึกค่อยกินไปเด้อล่ะเด้อบ่เล็กมือน้อย มาสิโหกความแซ่บอร่อยเองดอกแต่ว่าพี่จะถามเจ้าแน่ว่าพ่อพวกเจ้าเนาะกำที่ไหนสะดอกนั่งเอ้ยผู้บ่มีผู้ใด
อาข้าเจ้าสั่งเสด็จพี่ยาโคอดีตเข้าเหตุแห่งความเป็นจริงว่าน้องหญิงทั้งสองคนเป็นลูกของผู้ใดนั้น อันนี้มันฉันกสิกราบทูลให้เสด็จพี่ฟังฟังแล้วก็เสียโลดเด้อพระเจ้าค่ะเด้
เออ เอาเสียบ่เสียก่อนจะเสียต้องมีเหตุผลตัวล่ะเอ้ยบอกพี่ฟังแก่งๆเด้อล่ะเด้อ
อ นี่ เอง มือนี่ละเป็นมือตั้ง เสียเทนเดชมหาชัย วงคนงามดาดราดาดวงแก้ว พอแต่ฉันเพชรแล้วอาตมาก็ตั้งท่า โยมศรัทธาก็พร้อมแล้วพร้อมแล้วใจก็ตั้งท่าต่อฟัน นะ มือนี้เริ่มแรกตั้งสิวายพอขยอครู ตาเลี้ยวดู เบิ่งขันไข่สิใส่ลายบ่นอแบ่ง ใส่ลายบ่แต้ม เออใครเนี่ย แม่แต้มเอ้ ย น้ำมันเพ่งขันไข่น้อย มันผิดครูใครออกพวกตัวคอยกสิบอเลียนนะ แม่สมเอ้ยขันติดเพื่อนติดเทียนแถมสมภารอยู่เรื่อยเรื่อยเสียงพวกคอยเสียเดือนไหล
ฟังออกไหม ฟังออกว่า
ขอโทษเด้อโยมเมียขอโทษเด้อโยมพ่ออย่าว่าหลวงพ่อนี่ มาเทศครูเอาใครทำแต่หมอลำมาแสดงโพดว่าแพงเจ้าไข่อ่อง เขียนมาขอเอาเลื่อยเราอย่าพาแพ้แหวนเอียงแป้งกับปอง ทั้งหัวหน้ากับลูกน้องเขาคอนเลื่อยอยู่บ่โซ อยู่บ่โซ แม่เตรียมเอ้ ยให้หมอลำก่อนสิ่งว่านั่นเจ็ดแปดหมื่นก็บอกว่าดอกเขาแพง นิมนต์พระมาแสดงธรรมะหลดใส่ไข่ หกพันห้า โอ้ยสมัยใส่หน่อยจะแต้มไว้แต้ม ลอยมาแต่ละจักสิจบบ่จบต้องเรียนนี่เนาะ บอกแล้วเด้อเตรียมเด้อบอกไม่ไงแต้มเด้อเตรียมเด้อ แม่เตรียมเอ้ย เมื่อวานนี้แม่ไปเทศยุพุนละอำเภอกุมภาวะปีพุน เจ้าภาพเพิ่นลดใส่ค่ายองค์ละหกพันห้า เมารถไปหกพันห้า รถกลับมามือเป่าเป่า บ่ได้หยังสั่นดอกเจ้าโอ้ย ไปกะบ่เหลือ แม่เตรียมเอ้ยคันแม่เจ้าบ่เสือไปถามเบิ่งเอาเด้อ ถามโซเฟอร์ผู้ที่ไปนำกันบ่แม่นฉันนี่จะเว้า คันโยมพ่อโยมเมียบ้านน้องไม่งามตีว่าแม่ใหญ่แต้มนี่ล่ะเพิ่นใส่ค่ายให้พระเทศน้อยๆ แถมสมภารสีดูเอาเด้อกับแม่ใหญ่ คันแม่นขายมันบ่พอกันอีแม่เสงี่ยมละละจุกมาใส่ สันตัวน้อพวกหมู่เจ้าพี่น้องเสียงพวกคน จางสิ่งดี ที่แม่
น้ำน้ำ มานี่
โอ้ โอ้ โอ้
บอกบอกเพิ่นน้ำมา
น้อง
น้ำบอกน้ำ
คือบ่มีเอ็กโคพระครูมันบ่มีเอ็กโค
เอากับบ่ปั๊บ เอ็กโคกับยกพุ่นตัวล่ะ
หายไปใส่แล้วฮะ
เอาแต่มันได้ไฟเอาเงินมาใส่นี่ได้ไฟเอาเงินมาใส่
ไอ้บอกเขา เออ โอ้ยอีพอจันก็ได้จะมาหยอกลูกหยอกหลานเลยถอด ให้เพิ่นฟังเทศน์มวนวันแน่พญาจัน นี่เอง ใน ตอน นี้กันละยะน้อย หญิงคนบ่อยได้ฟังภาคพระองค์อยากขันสาบหัว กกเงาอีกเล่าคืน แม่สมเอ ตัวเป็นธรรมศาสตร์เสือ โลกมาปาวนาสัญญาขันสิเผยขันจริงยานพระองค์เพิ่นจังหัว อันตนเฮาเล็กกูนี่ ป่า เขียนแต่หมูมวนผาลาผ่าบ่มีสิฮอตุ่ม โอ้ยน้อตุ่มอยู่ในดาวดอกดันเพียง เมื่อได้มาอยู่พี่จะลืมชาติคุณกา แม่ของข่อยผัดเป็นหมาแต่ว่าข่อยนั้นเป็นคนบ่อยากจ่ายพายุ ปิดประตูน้อบ่เผยอาแม้นว่าอีแม่ที่เป็นหมา บ่ยอมเบาอย่างคน ตัวเป็นเสือแสงสูงสุนัขขาทั้งต่อย เขินกล่อยเว้ายันเพิ่นสัง ฟังก่อนเด้อพวกพี่น้องพ้องนักปราชญ์ชาวบัณฑิตเจ้าหัวล้านผู้เคยจาสิโอเอ่ยเผยเสียง แม่เงียมเอ้ยอันมุสา วาทีนี่ บ่ควรจะเผยอ้างมันผิดทางพ้องผิดนี่เจ้าหัวล้านรู้เรียนแล้วพระผู้แก้วที่เพิ่นสอน แต่ว่าน้อยกำก่อนผู้สาวฟ้าลูกสาวนาง แม่เงียบเอ้ยลืมความหลังที่เป็นมาย่านพระองค์เสียนสนเรื่องของตนบ่ยอมเบา เรื่องเป็นมาไว้ก่อนเจ้าหัวหลานผู้เอ้ยลองกะจำต้องกันหลอกนำ อดีตการแต่ก่อนกรรมมันเป็นเรื่องเป็นตาเงือด โยมเอ้ยเทศเรื่องนี้บ่แม่นอึดแนวแสดงประโยชน์มียังเต็มที่ พอกวีประพันธ์ไว้เตือนจิตใจคณะลูกทุกทุกคนมีผู้ให้กายเนื้อว่าดังเดียว ไทยผู้คิดเดียวบ่แม่นลูกกตัญญู เอกตาเวทิตาปุปาเนละคุณทาน ดังนิทานในเรื่องนี้คุณค่ามีเหลือจากเขา วัตถุเรื่องย้ายหมาขาวอดีตการเปิดอ่านอ่างกะวางไว้ตั้งแต่นาน นางผู้หนึ่งจึงเอ่ยต่างในเมื่อถูกเพิ่นทวงถามตระกูลตัวมันแล้วซ้ำบ่อาจเผยเฉลยเว้าเทียบเขาตนปนดินยา ผักคุยวาอยู่เวหาลืมคุณค่าที่ต้อยตั้งตูเป็นซุ้มกาดำดำตัวว่าหงหันฟ้า หันฟ้าอยากมีนามว่าพวกโค นางจึงว่าข้าแต่องค์พันไทยพระญาใหญ่ผู้กองกลาง เหตุที่นางได้น้องไผ่ป่าพนมเนื้อไม่อันบิดามารดาไทยก็เป็นคนนั้นจังว่า ในตอนนั้นพ่อกับแม่เปิ้นพาไปเที่ยวป่าแสวงชมหมู่ไม่วานาดาวดอกเอาหลวง พ่อไปหอดเอากวนกวางพ่อแม่ลูกผัดหลงกันส่วนม่อมฉันกับน้องหญิงผู้มิ่งกันละยะน้อย พอยพัดโลกกับสองทางในดงกว้างงานแสนยัง ข้างอยู่ไปมาพานอาศัยกินหมากไม่ปากกับเนื้ออยู่รอทาน โชคเหลือเกินที่พระองค์เจ้าทานได้มาพบประสบเห็น จึงได้มนไพเวนไพเวนอีกครอบเข็นในเท่านั้นอันนี้เป็นมาที่มอมฉันแจ้งประวัติย่อ ขอพระองค์จงทรงเสือ คืนกลับทูลไปดูน อย่างเรื่องเล่ามันยืดยาว ให้จำไว้ สายมนุษย์ นั่นละ เพียพระ โอ้ เอออันนี้มันจะเป็นคือจังมอมฉันได้กราบทูลมนัสเสด็จพี่มอมฉันกับน้องสองคนกับผมเป็นลูกพี่ลูกสามมาทางใดดอก
พอแล้วเปิดหลอด
มอมฉันก็เป็นลูกหมานั่นแหละโอ้พ่อแม่นพระเจ้าพี่ พ่อแม่นเดี๋ยวว่าหันมอมฉันก็ผิดไปมอมฉันเป็นลูกคนพระเจ้าค่ะคนก็เป็นคนธรรมดาเป็นลูก